สวัสดีค่ะ เรามาเช็คดวงความรักกันนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่ฝั่ง คุณก่อนนะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ ก็ลองฟังดูนะจะเป็น guideline ในชีวิตคุณก็ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่หาทางออกไม่เจอนะคะ คลิปวิดีโออาจารย์อาจจะเป็นไกด์ในการตัดสินใจของท่านได้ พลังงานของท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญ เป็นไพ่เด็กถือดาบ เป็นไพ่อัศวินถ้วย อัศเอ้โทษทีราชาดาบ แล้วก็แปดไม้เท้าค่ะ พลังงานของคุณดีมากเลยอ่ะนะไพ่สิบเหรียญเนี่ยแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ เรื่อง family ของครอบครัวแบบนั้นนะ ถือว่าอบอุ่นหรือแม้กระทั่ง ครอบครัวที่เป็นคู่สามีภรรยาก็เหมือนกันค่ะ แปลว่าพวกคุณยังมั่นคงต่อกันนะคะ พลังงานดีมากนะคะบางท่านอาจจะวางแผนการมีบุตรก็ได้นะ มีไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ย ในสิบเหรียญก็มีเด็กเด็กถือดาบนะคะอาจจะมีเกณฑ์วางแผนการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครแค่เหมือนกับ เขาเรียกว่า ดูดูกันอยู่อ่า ดูดูกันอยู่ยังไม่ตัดสินใจไพ่ขึ้นแบบนี้แปลว่าอ่าจะมีการตัดสินใจแล้วเขาถือถ้วยขี่ม้าขาวมาแล้วยื่นความรักให้คุณละ นะคะราชาดาบเขามั่นคงละเขาตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปต่อและพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนแปดไม้นะคะ อ่าและทีนี้ลักษณะไพ่อย่างนี้มันก็บ่งบอกว่าคุณเองก็มั่นใจในตัวเขาแล้วด้วยนะอาจารย์มองต่างคนต่างมั่นใจในกันและกันค่ะไม่งั้นไพ่สิบเหรียญไม่ขึ้นหรอกไพ่ family นะขึ้นมาทั้งคุณทั้งเขาแหละนะคะนั่นคือพลังงานคุณนะ แต่มันก็สามารถอ่านไปถึงตัวเขาด้วยส่วนตัวเขานะคะเป็นไพ่สี่ถ้วยเขาก็ครุ่นคิดอยู่นะคะว่าเออคุณอืมเขาเรียกว่าอะไร lover รักเขามากพอเท่ากับที่เขารักคุณหรือเปล่าเอ๊ะทำไมเขาคิดอย่างนั้นนะเนี่ย คุณอาจจะมี power หรืออะไรที่มัน เหนือเขาอะ หน้าที่การงานฐานะความเป็นอยู่นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจ นะอ่าเหมือนเขาไม่แน่ใจว่า เอ่อตัวเขาเนี่ยนะจะเข้าไปอยู่ใน อืมความรู้สึกของคุณได้ทั้งหมดไหมเขาดีพอไหมเขา แก่งเขาเก่งพอไหมคือเขาค่อนข้างคิดเยอะแต่เขารักคุณแหละแต่แค่เขาเหมือนมีปมในใจนิดหนึ่งนะคะคนคนนี้นะแล้ว ยังไงเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปเหมือนที่ไพ่ขึ้นหรือเปล่านะคะแน่นอนค่ะเขาก็ยังมั่นคงกับคุณไพ่พระสังฆราชแล้วก็เขาจะพยายามทำตัวเขาให้ดีขึ้นให้สูงส่งให้เทียบคุณให้ได้หรือพยายามที่จะ ทำให้มันดีอะค่ะทำให้คุณได้ภาคภูมิใจในตัวเขาทำ balance อัศวินไม้แล้วก็ไพ่ Judgment ก็จะได้แบบภาคภูมิใจในการเปิดตัวนะคะ เขาเป็นคนที่คิดดีจริงๆเลยอะ่ะเหมือนจะคิดทำทุกอย่างเพื่อให้มันมันดีแล้วเพื่อให้เป็นการให้เกียรติคุณนะคะ ออยู่ในสังคมที่ เขาเรียกว่าคนในสังคมมองว่า เขานี่เหมาะกับคุณให้ได้ถ้าเขายัง เขาเรียกว่าฐานะต่างกันหรือเลเวลอะไรหลายๆอย่างที่เขาด้อยกว่าคุณอ่ะเขาจะพยายามพัฒนาเพื่อให้มันไปถึงจุดเดียวกันกับคุณหรือ เหนือกว่าคุณเขาก็พยายามที่จะทำแบบนั้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็คือเดินไปด้วยกันนั่นแหละค่ะนะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คนนี้อาจจะมีปมในใจแบบนี้แต่เขาคิดไปทางที่ดีนะ เขาไม่ได้แปลว่าเขาจะคิดจะเลิกกับคุณหรืออะไรแต่เขาคิดจะพัฒนาตัวเขาเองต่างหากล่ะนะอ่ะมาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไงโอเคไพ่ออกมาใบนี้อาจารย์เปิดเลยเนาะหนึ่งดาบค่ะ เจ็ดไม้เท้า อัศวินเหรียญ พลังงานแปดถ้วย ห้าดาบโอเคอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะว่าหนึ่งดาบแน่นอนค่ะชัยชนะความสำเร็จแน่นอนเพราะคนนี้ไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะคะเจ็ดไม้สู้ตะลุยอันเนี้ยนะคะ ไม่มีอะไรขวางได้นะคะ อัศวินเหรียญจึงหมายถึงความสำเร็จนะคะพลังงานไพ่ แปดถ้วยนะคะแล้วก็ห้าดาบเป็นลักษณะเดินเข้าหากันไม่ได้แปลว่าปะทะนะมันแปลว่าการเดินเข้าหาหมายถึงว่า พยายามที่จะเข้ามาเชื่อมโยงหรืออพูดคุยกันนั่นแหละสรุปแล้วพวกคุณอย่ามีอะไรก็ตามจะไม่ได้เดินหนีจากกันไปนะคะแต่กลายเป็นว่าจะเดินเข้ามาเจรจาและพูดคุยกันเพราะฉะนั้นการจะใช้ชีวิตร่วมกันจึงจะไม่ได้แปลว่า เดินจากกันไปแต่จะเดินเข้ามาเพื่อทำความเข้าใจและทำข้อตกลงร่วมกันนั่นเองเนี่ยค่ะไพ่เจ็ด เจ็ดเหรียญขึ้นมาคนนี้เขายืนคุ้นคิดเลยว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันสมบูรณ์เพื่อให้เกิดความสุข เห็นผลไม้ที่ออกดอกออกผลไหมคะนั่นแหละค่ะคือชีวิต ความรักของพวกคุณมันจะงอกงามมันจะเติบโตเขียวชอุ่มเหมือนใบไม้ต้นไม้ต้นหญ้าพวกนี้ที่ที่ที่ เขาเรียกว่ามันมันสวยงามอ่ะมันเจริญงอกงามดีความรักของพวกคุณก็จะเจริญงอกงามเหมือนเหมือนต้นไม้ที่มันออกดอกออกผลนั่นเองและคนนี้ก็พยายามเต็มที่ที่จะ เขาเรียกว่ารดน้ำพรวนดินอะไรเขาว่าไปเพื่อที่จะปลูกต้นรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยให้มัน มี ความยั่งยืนมีความสุขไม่มีปัญหานั่นเองนะคะเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังมีความสุขสมหวังนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ